คลิปนี้เกิดจากอะไรครับพี่น้องดูเอาครับนี่เครื่องปั่นไฟครับดูครับไฟกระจายเต็มเลยครับ นะฮะออกมาก่อนนะครับถ้าเจอกันแบบนี้ฝนตกหรือเปล่าครับหนู นะ เออโอ้ อันตรายมากเลยครับพี่น้องเครื่องก็ยังทำงานอยู่ครับผม ไฟก็รั่วนะครับตอนนี้ลงในตัวของเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ เหมือนฝนจะตกนะพี่น้องผมเนี่ยเหมือนตรงมุมซ้ายบนนะครับเห็นเป็นเหมือนน้ำฝนนะครับเนี่ยตอนนี้คือ ไม่รู้จะเอายังไงแล้วครับผมเกิดจากอะไรควันเริ่มออกแล้วครับพี่น้องตอนนี้ นะอาการเริ่มหนักแล้ว นะวงดนตรีก็ยังเล่นอยู่นะครับ ก็ฝั่งพี่ๆฝั่งนี้ก็กำลังวิ่งเข้าไปเซตดูครับแต่ตอนนี้คือ ดับยังไม่ได้เลยครับผม ควันออกแล้วครับตอนนี้จะเอายังไงกันดี นะครับอันตรายมากนะครับตอนนี้ จับไม่ได้เลยครับลุกแล้วครับตอนนี้ไฟลุกแล้วครับพี่น้องอืมเอา ไปไหนกันหมดอ่ะ เอาหูยพี่น้องยังไงนี่เครื่องปั่นไฟ จับไม่ได้แล้วครับตอนนี้ไฟรั่วอย่างแรงเลยครับผมนี่ตอนนี้ไม่รู้ดับหรือยังนะ นะครับแต่ตอนนี้ไฟลุกเครื่องเลยครับ เกิดจากอะไรเนาะอันตรายมากเด้อนะครับระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆที่ เล่นเครื่องปั่นไฟนะครับก็ safety ดูกันดีๆแล้วกันอันนี้ก็เป็นคลิปอุทาหรณ์แล้วกันนะครับไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากอะไร ยังไงก็สถานที่ตั้งก็ระมัดระวังดูแลกันด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยตัวนี้เสียหายกันเยอะเลยครับนี่ ไม่ยอมหยุดเลยครับไฟลุกโหมกระหน่ำเลยครับผม โอ้น่าจะเสียหายหลายตังเลยนะครับแบบนี้ โอ้นะครับตอนนี้ลุกหนักแล้วครับ อืมนะครับช่วยกันแล้ว เครื่องน่าจะดับแล้วมั้งครับตอนนี้นะครับแต่ว่าไฟนี่ลุกมากเลยครับ